สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านโทรศัพท์พี่น้อง มาซื้อของขวัญเพื่อที่จะไปให้ทีมงานจับฉลากพี่น้องจ๋าบ่ธรรมดาเรื่องปีนี้เด้อบอกให้
มีลูกแบบแอปเปิลนี่ ไปเป็นว่าโชคดี
มีทองโทรศัพท์ ปีนี้มี iPhone ด้วยนะคะ อืม ปีนี้มี iPhone พร้อมมีทอง มีโทรศัพท์ มี คือปีนี้คือจะเน้นของที่แบบว่ามีมูลค่าอะค่ะ เอามอเตอร์ไซค์ใส่น้ำบ่ <laughs> รางวัลใหญ่
หยิบเครื่องลูกค้าด้วย
รถพร้อมหนี้สิน
รถลูกค้าเอา ตัวนี้ รถหยิบเครื่องแต่ลูกค้าเอาอะไร
ได้มาสี่เครื่องก่อนนะคะ เบื้องต้นก็คือตอนนี้กำลังสะสมของขวัญปีใหม่ให้ทีมงานอยู่ น่าจะมาก น่าจะประมาณห้าสิบชิ้น หลายพี่น้องเพราะว่าปีนี้หลายบุคลากรเพิ่มมากขึ้นเยอะมากนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้วสี่ชิ้นนะคะ โทรศัพท์สี่แล้วมี iPhone สองเครื่องแล้วก็ Oppo อีกสอง ก็จะเป็นทองแล้วก็อะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะก็จะอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ หายางต่อพี่น้องยางต่อยางต่อ ซื้อของละพี่น้องก็ได้เป็นบางส่วนล่าสุดกะ ที่นอนบ่พอกันนอนขนาดซื้อไปกองเอเลยได้ได้ซื้อไปเสริมอีกนะคะ คุณพ่อ คุณพ่ออยู่ไสจ้า
นั่นก็บอก
<laughs>
ไม่ของยู
ไม่มองอยู่ ใส่บ่อนอนอีกจ้าแล้วก็
กินได้บ่เนี่ย
ซื้อของอีกกลับบ้านจ้าไปตลาด
จะมาเตาว่าเตียว
ซื้อแนวกินไปสู่ลูกเต้าดาวดากินมานี่พี่น้อง
ตอนวันท่านแตกตัวมันเด้ง
หืม
ตอนวันท่านแตกตัวมันเด้งไงตอน
เตาบ่ ซื้อเตาไปหาอัน
ตอนเล็กตอนเล็ก
ซื้อเตาไปย่างอันนั้นกินพร้อมพี่น้อง ย่างหมูซื้อหมูไปย่าง ขึ้นบ้านใหม่ <laughs> แบบใดแบบใด ซื้อหมูให้เพิ่นหั่นให้เลยก็ได้เด้เนาะ
ทำไหนได้เอาสั่งหมูก่อนไปซื้อ
อืมสั่งหมูไว้ก่อนให้เพิ่นหั่นไว้เลยหั่นสิหั่นย่างมา
ซื้อเคียงแล้วบ้านบ่มีเคียง ทำเลยแกะ
เดี๋ยวไปฮอดตลาดเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง ไปย่างตลาด วันนี้เป็นมื้อซื้อพี่น้องมื้อซื้อ ว่างสองมื้อกะ ละลายทรัพย์ เก็บสะสมของขวัญปีใหม่ไปเรื่อยๆจ้า ก็สิได้รีดไล่กะไล่ซื้ออยู่ว่า ลูกน้องมีผู้ใดแหน่ทีมงานมีไผแหน่ เดี๋ยวมันจะตกหล่นนะคะ
จับจิ้มหนู
โอ้ยผู้ใดก่อ
พี่วินเนอร์จับจิ้มหนู
โอ้ยสิมาจิ้มหยังล่ะหนู
พัดลมหน่อยจ้า
มาขนของค่ะ
เอาพัด น้องแมวเลยใช้พัดลมไหม
ฮะ
พัดลม
พัดลมสองตัว อ่ะ ครูเอาตัวนั้นไปใส่ไปใส่ก่อนก็ได้ตัว
ตัวนี้เหรอครับ
ไม่ค่ะตัว
ตัวตัวตัวสีแดงแมรี่เอาไปแล้ว
คุณนั่งก็ไผค่ะ คุณนั่งกี่คน
ครูนอนบนบ้านเรือนไทยครับสามคน
สามคนใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเอาเอาตัวนั้นก็ได้ เอาตัวเอาตัวน้อยไปก็ได้จ้ะ
เอาตัวน้อยๆก็พอ
เอาตัวนอนสิ
จ้ะ
เก็บไป
เอาบอมี่ผมไม่กวดเนาะ
ผมมันมันต้องแกะบ่
อ๋อบอจะซื้อว่าคือกันเห็นบอลอยู่บ้านแล้ว
อะไร
แก้วพลาสติก
เออมันยังดอกไปใส่มันเด้ง
ซื้อเอาไว้ยันไว้ในหันล่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ขนของลงมายุงมายางอีลุงตุงนาง
เออหนาไม่ดี
นั่น พวกมันมันไม่ไม่
หมดหรือยังครับอ่ะหมดแล้ว
มันแซงไม่มองแซง
นี่
ไม่กวดเขาคือบ่มีว่า
โอ้เห็นไม่กว่าว่าสิซื้อ
บ่ลืมบ่
ก็เลยคิดว่าหรือมันมีอยู่บ่ว่าซั่นดอกว่าสิหยิบเอาก็ลืม ไม่กวาดอยู่เรือนไทยมั้ง
เรือไทยมีอยู่นะครับอันนึง
เออ นนท์ไม่กวาดอยู่เรือนไทยนนท์
เดี๋ยวก็ไปกวดเขากวดอีก เอ็ม
เออเอาออกไปนั่น
ไม่ยกอันนี้ออกให้ซอยแน่
เออโต๊ะยังไง
เอาออกไปทั้งนั้น โอ้ยสุดนั่นน่ะ
ว่าขามันบ่ได้ใส่หยังข้างในด้วยนะคะ
คือจังเป็นเป็นผู้หญิง
แบบเซ็กซี่
คือจังเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆเนาะ
ออกกล้องบ่ได้
แล้วเมื่อกี้ทำอย่างเมื่อกี้สิ
อยู่ในกระเป๋า
เซ็กซี่โดน
ไอ้แจ๊จุ่ม
สะพายคือแท้ สะพายคือตัวนอ
นี่ออกแกทั้งนอกนี่ล่ะ เอ
ย่างกุ้งย่างปลาหมึกย่าง
ที่บอลละบาทนี่
เดี๋ยวไปเอาไม้กวาดก่อน
หมู
สายมีนบอก ปัดนาง
ปัดนางเลย
แบบฝรั่ง
สาดก็บ่มีดอก เออพี่น้องบรรยากาศไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งพุ่น เอาอันนักดนตรีอันขั้นหนึ่งบ่ทันฮอดติ อาจารย์ตอดบ่ทันเห็นมันบ่ อ๋อ นี่พี่น้อง ฮะ เหม็นอยู่นะต้องเช็ดออก อันนี้ก็อีกห้องหนึ่ง พี่น้อง อืม นักดนตรีนะคะ แล้วก็ เอาก็กินก่อน
หิวค่ะแม่
หิวแห้งค่ะ
พี่โตนจ้ะ
ไปย่างไปตลาดต้อง
ย่างสมบอก
แม่น
เลิศ
ยังตอนอ่ะ
อยู่ตาน้ำเลยค่ะ
วันนี้หิวแห้งพี่น้อง
เดี๋ยวจะเอาบอกประทังชีวิตก่อนตอนนี้
ขยะบ่นี่
นะครับ
ถุงยา
ถุงยา
ถามครับแม่
ได้แจ่วบอง
มาได้ค่ะ กินข้าวด้วยค่ะ
เอาเลย เมื่อเอกแรกไปย่าง
เอาร่างกายยำแรงเลย
จับมันแม่นเด้อไอโฟนก็มี
อะไรก่อน
อะไรก็แม่
จับให้มันแม่นเด้อสลากของเรา
อุ้ย
อีแพรรี่บ่ไปบ่นรางวัลใหญ่อีกบ่
อยากรู้จัก
เฮ้ยบ่ได้บ่นได้ปีไก่ได้อยู่ท้องอยู่
เกือบของขวัญปีใหม่ใช่ไหมแม่
วันที่แปด
เออ เลิศ
เนี่ยวันที่แปด
บนก่อนข่อยก็อยากได้เด้
ไปบ่นก่อนไปบ่นไปล่าง
ของก่อนนะ ไอ้พูด
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ บรรยากาศยามแลง
ของนี่ขายเดี๋ยวแหละ
นี่บรรยากาศยามแลง ยามแรง ยามแรงที่บ้านพักนะคะ นี่ มองตาก ตากผ้าตากหยังพี่น้อง
แน่ๆเลยจ้ะ ก็ได้ซื้อถุงดำมาอยู่มั้ย
บ่แล้ว
เอาเอ็นเงินจับอยู่
เออบ่ได้จับถุงดำเด้
เอาคุณคุณมาจับบ่มีตัวเลขบ่มี
หาเอาถุงใหญ่ๆไปใส่โลด
เอาถุงง่ายๆใส่หรอ ได้ถุงถัง
ลืมแต่สิหยิบเอาหยังแหน่บัด
ถุงที่ออกจากน้ำแข็งนี่
เรือนไทยก็มีผู้อยู่แล้วเด้พี่น้องเพิ่นทำความสะอาดแล้วขึ้นไปอยู่แล้ว ก็พอได้อยู่ได้เซาซั้นตั่ว นี่พี่น้อง ข้างหลังก็เป็นสวนมัน แบบระยี บรรยากาศแบบท้องทุ่ง ท้องทุ่ง
ยังไม่อยากจะแต่งไว้สิเนาะในบ้านบ้างเนาะ
อย่าจุดกันยุ่งตินะ อ๋อคือชิลแต่เนาะ บรรยากาศดีเนาะโอ้น่ะ
ไล่บอก
บ่จ้าถ่ายคลิป
โอ้ใครอีสานตัดออกด้วย
เอากันค่ะ
โอ้สิมาตัดออกให้หยังนะ
อุ้ยกระเป๋าก็สวยแท้
สวยตัวเนาะ
หยิบไปจ่ายตลาดเนี่ย
<laughs> สิว่างไปไสก็ยาก โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลายเดียวกันเลย
ใส่ ค่ะ รุ่นนั้นฟ้าผ่ากับบ่ตัน
ร้อยเจ็ดสิบบาทผู้ใหญ่บ้านซื้อให้
บุ้ม ร้อยเจ็ดสิบ
เอาจะด่ามาอีกเด้อมูเจ้า
<laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะ
ที่ตูดได้
นี่ล่ะพี่น้องพุ่นกะ ฟังพุ่น เออ พากันไต่ไฟยางหากัน
ไปเปิดเบื้องบ้านหลังบุญเนี่ย อันเพื่อนมายังก่อไอ้โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนาม
เอาละแพ้ผู้ใดอันนี้กับเขามาก็ยังแม่ต่อยต้องไปปะนี่
พุ่นเด้เขาพากันนั่นเฮ็ดให้
อ๋อเด็กเขาทำกันบ้านใช่ไหม
ให้เขาเฮ็ดโลดให้เขาพากันเฮ็ดกินโลดมันหลายคนอยู่ดอก นี่นะคะ
เอาไปแสดงยางนะมึงจะยางแล้วบัดนี้ไปได้บัดนี้ ไปได้บัดนี้
ผมว่าถ่ายคลิปผมลืมถ่ายผมเลยถ่าย
ถ่ายมาฝากพี่น้อง
บอสก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
ถ่ายคลิปจ้า ไม่มีคลิปลงจ้าถ่ายมาแล้ว แต่ว่าถ่ายไม่สุด อืม เอาว่ากันไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงนอนหลับฝันดีสุขุสุขคนนะคะ